กลุ่มเปราะบางเนี่ยนะคะผู้สูงอายุผู้พิการและผู้ป่วยติดเตียงนะคะตอนนี้เนี่ยสามารถที่จะมอบอำนาจให้กับบุคคลอื่นมายืนยันตัวตนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแทนได้ แต่หากพบผู้ที่สวมสิทธิ์นะคะมีโทษทั้งทางอาญาและทางแพ่ง
อืม ค่ะ
โดยทางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะนางสาวทิพานันสิริชนะค่ะเปิดเผยถึงโครงการลงทะเบียนนะคะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บอกว่าประชาชนนั้นให้ความสนใจเข้าร่วมโครงการกันเป็นจำนวนมากถึง ยี่สิบสอง ล้านคน
ค่ะ
แล้วก็มีผู้ได้รับสิทธิ์มากถึง สิบสี่ ล้านคน ผู้ที่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัติก็จะต้องยืนยันตัวตนนะคะที่ธนาคารกรุงไทยธนาคารออมสินแล้วก็ธนาคารธกสนะคะ โดยธนาคารออมสินและธกสเนี่ยจะให้บริการยืนยันตัวตนไปจนถึง ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ค่ะส่วนธนาคารกรุงไทยจะให้บริการยืนยันตัวตน โดยยังไม่มีกำหนดวันสิ้นสุดการให้บริการ สำหรับการยืนยันตัวตนในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะและวันหยุดนักขัตฤกษ์ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของแต่ละธนาคารนะแต่ว่ายังไงก็ตาม
อืม
วันธรรมดาที่ไม่ตรงกับเสาร์อาทิตย์หรือว่าไม่ตรงกับวันหยุดนักขัตฤกษ์เขาทำงานปกติกันนะคะ
ค่ะ
ในส่วนของการพิจารณาแต่ละธนาคารเขาอาจจะเปิดให้บริการวันศุกร์เอ่อขออภัยวันเสาร์วันอาทิตย์หรือว่าวันนักขัตฤกษ์เออก็ก็ดูยากเหมือนกันนะแต่ละธนาคารไหนดูอะไรยังไงแต่ว่าไปวันธรรมดาสะดวกสุดนะคะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ของกลุ่มเปราะบางเนี่ยก็คือ มีผู้สูงอายุอ่ะผู้พิการย้ำอีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็ผู้ป่วยติดเตียงที่ไม่สะดวกต่อการเดินทางไม่ต้องเดินทางไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารก็สามารถที่จะมอบอำนาจให้บุคคลอื่นเนี่ยมาลงทะเบียนแทนท่านได้เช่นกัน
ค่ะ อืมค่ะ
พร้อมทั้งสั่งการให้ดำเนินการอย่างเด็ดขาดกับผู้ที่สวมสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีโทษทั้งทางอาญาและทาง
ทางแพ่งอืมค่ะ
แพ่งเออนะคะ
อันนี้ก็อย่าหาทำนะ
ก็ ไปสวมสิทธิ์เขานี่
เออ มัน มันมีความผิดอยู่แล้ว
เป็นการซ้ำเติมกันนะ
ใช่ค่ะ
นะคะ
เอาเปรียบผู้ที่มี
ใช่
เอ่อ คือเขา เขา เขามีรายได้น้อยอยู่แล้วเนี่ยบางคนก็ไปสวมสิทธิ์แบบนั้นนะคะ
ใช่
ก็ไม่ถูกต้อง
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ท่านก็จะเดิน ถูกดำเนินคดีตาม